ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่นะครับซึ่งวันเกิดแม่ของผมเนี่ยคือวันที่ 27 สิงหานี้นะครับผมวันที่อัดคลิปนี้นะครับเป็นวันที่ 24 สิงหานะครับก็เหลือเวลาอีก 3 วันเท่านั้นนะครับ ซึ่งของขวัญวันเกิดนะครับที่ผมดูให้แม่ผมไปนะครับเป็นกรอบรูปนะครับที่ วัยรุ่นเขาชอบทำกันที่เป็นกรอบรูปใหญ่ๆเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้นะ นั่นแหละครับผมได้ไปสั่งทำไม่ให้แม่รู้นะครับก็เรื่องนี้รู้กันแค่ผมแล้วก็ป๊าผมแค่นั้นเองนะครับแม่ยังไม่รู้นะผมนะครับได้ติดต่อกับทางร้านที่เขารับทำรูปไปนะครับเขาบอกว่าใช้เวลาทำแค่วันเดียวนะครับแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันที่ 25 คือวันพรุ่งนี้ก็วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับเป็นวันที่ 24 นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะตัดต่อแล้วก็ถ่ายทำให้เสร็จนะครับแล้วก็จะไปลงอีกทีในวันเกิดแม่เลยนะครับวันที่ 27 ถ้าเดี๋ยวของไปส่งถึงที่กรุงเทพนะครับก็จะให้ป๊านะครับแอบถ่ายความรู้สึกของแม่ตอนนั้นนะครับอยากเห็นนะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กมานี่ไม่เคยซื้ออะไรเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่สักครั้งเลยนะครับมีแต่แม่ซื้อให้ตลอดเลยนะครับด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับก็ไม่สามารถขึ้นไปหาแม่ที่กรุงเทพได้นะครับก็เลย วันเกิดแม่ทั้งทีก็เลยส่งของไปเซอร์ไพรส์แม่ซะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูความรู้สึกของแม่ในตอนนั้นกันเลยครับ
เลยเซอร์ไพรส์จากเชียงใหม่
มันคืออะไรอ่ะป๊าป๊า
นะ
มันคืออะไรเนี่ย
ก็เปิดดูดิ
อะไรเนี่ย
เขาเตรียมกัน
อะไรเนี่ย
เซอร์ไพรส์จาก
ฮะ
ลูกชาย
อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย ฮะ เปิดทำไมอ่ะ เปิดทำไม รูป รูปอะไร
แทมเทเดม
รูปอะไร
แทมเทเดม แทมเทเดม
อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย อะไรเนี่ย รูปอะไรเนี่ย โอ้
เทมเทเดม
ไอจำตอนไหนอ่ะ
นะ
ไอจำตอนไหนอ่ะ ตอนไหนอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไปทำตอนไหน
ไก่ที่ตัน
มีการ กัน โอ้โห
แทม โอ้โหไหนดูดิ โอ้โห รูปนี้เอง
สวยจ้ะ
อื
เอ้ย
ม
จะไปแขวนตรงไหนล่ะเนี่ย
อืม
ขอบคุณครับ
หัวนอนเลย
เอาไปไว้เลยหัวนอนเหรอ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับไปตั้งไว้ที่โต๊ะตรงนี้นะ
อืม
ขอบคุณครับ สวยเลย สวยเลย
โอเคพัสดุถึงผู้รับเรียบร้อย
ขอบคุณครับ